สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็ปั้น บริวาร
เต็งแปะ
องค์ปู่ปาริจิตแล้วนะคะ ทางขึ้นนะคะ วันนี้ลงมือปั้นแล้วกับช่างโคกนะคะ
อันนี้ เต็งเขาเป็นลูกน้องเต็งหัวหน้าผสมปูนเลย
กำลังผสมปูนปั้นได้เยอะแล้วด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เอาน้ำใส่ได้ปะ เอาใส่ได้ปะ
อืม
ไปสิคนไหน
ปั้นเร็วเหมือนกันนะแป๊บเดียวได้ตั้งเยอะนี่
ได้ไปเนี่ย
เขาใช้น้ำถังเลยนะคะ เอฟ ซี ใช้น้ำดื่มเลยนะ ไม่ได้ใช้น้ำ ไอ้นั่นนะ น้ำประปานะใช้น้ำดื่มเลยนะคะ
ไปวะ
เนี่ยน้ำสั่งมาเยอะเลยนะคะ
แม่นว่า
ฮะ
เราเคยได้เที่ยวไปอยู่อ่ะ
แม่น ว่านเห็นอยู่
เขาเทไว้ค่ะนั่นในถังน่ะเขาเทออกเพราะว่าคืนถังเขาไง คืนถังเขาก็เลยเทไว้นะคะ
เนี่ยแล้วเขาไปเก็บดาวเรื่อง
ใช่ค่ะนี่จะไปเก็บดาวเรืองแล้วจ้ะ
สู่เขาครับสู่เขา
เดี๋ยวเราไปเก็บดาวเรืองต่อนะคะ เอฟ ซี ดูช่างดูน้องแพรวแล้วนุ่น
ขออภัย
ปีนทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนั่น
ลงไปลงไปร้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้องแพรวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ข้างนอกก็รถทำถนนนะคะ เอฟ ซี
สู่เขาเลย
ไอ้เนี่ย
อัปเดตให้ดูนะคะอัปเดต
ถ้าพูดเหมือนคุณ
บริวารให้ดูนะคะ
เอาเอาสิแหละ
ข้างบนนะ
ช่างมืดมาทำไมเนาะมืด
มองในว่าทานหัว โยนอันนั้น
น้องบัว
โยนไอ้โยนพูด แต่ก่อน
มันลงแล้วแข่งฝนแข่งฝนแข่งฝน ฮะ จะวิ่งไปไหน ให้มัน
เปียกเพราะว่าอยู่เด้ ห่วงโทรศัพท์นะ เด้อ เครื่องมือทำมาหากินเหรอ
นี่นะคะเราก็มาช่วยกันเก็บดาวเรืองต่อ เอาดอกใหญ่ๆนะคะ เอฟ ซี ดอกเล็กๆเราก็ไม่เอา ดอกสวยมาก
ก็แล้วแต่ โอ้ครบแปดนาทีไปไวๆบอก
สวยทุกดอกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นสีเหลือง ทางนู้นมันจะมีน้ำนิดหนึ่งนะ
โอ้ตรงบ้านที่บ้านเยอะมากเลย
อืม
ฮะ ก็นั่นเดี๋ยวตรงเนี้ย
กล้องก็จะล้ม ห้ามล้มเด้อ มีการห้ามล้มเด้อด้วย <laughs> สั่งกล้องห้ามล้มเด้อว่าสั่นป้าดสั่งภาษาสั่งก๋วยเตี๋ยวเลย
ฮะ จักได้
อ้าวลงแม่แพงแล้ววันนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาเม็ดใหญ่เลยนะย่า
มาเม็ดใหญ่แล้ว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 
อาย่า อาย่าย่า
วิ่งหากล้อง
คืออยู่ไกลเลย โอ้โหกล้องมันก็อยู่ไกลค่ะคุณ ลงเม็ดใหญ่แล้วนะคะ
เม็ดใหญ่แล้วนะคะมาแล้วฝน
ดอกสวยๆ โอ้ย มา ตดยังไม่หายเหม็นเลยเก็บผ้าแล้ว <laughs> ฝนตก เอฟ ซี ฝนตกแล้วตกแห้งอีกต่างหากเว้ย สงสัยเข้าบ้านนอนเว้นมา อายะ ได้เยอะแล้วนะคะ โอ้เต็มเลยนะนี่นี่
เยอะแล้วเต็มตะกร้าแล้ว
อ่ะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อนเดี๋ยวมาช่วย
จ้า
โอ้ยหนา มีแต่เหงื่อพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไข้ย่อยกันนะ ฝุ่นยาไปแล้วไปไวๆแล้วพี่น้อง โอ้ย หน้าผากข่อยมั่นคัก ฝนตกหยุดแล้ว อืม พี่ละวันไปเก็บผ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่งมาเองฝนมันตกเพิ่งก็ต้องไปเก็บผ้า ดอกไม้เราก็เรื่องอรามทางนู้นเยอะอยู่นะคะแต่ฝนมันตกแล้วน่าจะหยุด โอ้ย น้ำมันเยอะด้วยทางนี้ก็เลยโอ้ยหลอกมันก็เลยเหลือเยอะ ผู้เดียว น้อยสิถ้าเห็ดปวกออกก็ดีนะยายจะได้เก็บคนเดียว นี่นะคะองค์ปู่นะคะ เพราะว่าฝนมันตกแล้วนะคะ โอ้ยน้ำก็ไหลแห้งแห้งมึงแน่ ปลาดมีปลามาด้วยหรือเปล่าเนาะนี่ น้ำไหลแรงมากเลยนะคะนู่น โอ้น้ำไหลแรงมีปลามามั่งไหม มีปิ้งหรือมีปลามาเนี่ย น้ำไหลแรงมากเลย อัปเดตให้ดูนะคะเขาปั้น คาราวาน ปู่ปาริจิตตรงขึ้นบันไดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ รั้วนี่กั้นจะเอาดาวไอ้นั่นน่ะ ทำเป็นรั้วนะคะ เรื่องฟ้าน่ะทำเป็นมัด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 ให้มันเลื้อยไปในรั้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ